ดูนินินครับ นินินไม่กลัว มันกลัวตาถ่าย TikTok นินินเมื่อตะกี้เนาะ เออ มันกลัวเลย มันกลัวเลย โอ้โห งอนเลย งอนเลย นินินงอนเลย โอ้โห นะนินิน มันได้ยินเสียงเพื่อนมันร้องเนาะ ตาเอาเสียงเพื่อนมันกัดงูมาเข้าเนาะมาลง นินนิน น่ารักนะน่ารักนะนินนินน่ารักมากเลย โอ้โห นินนิน นินนิน มองหน้าหน่อย มองหน้าหน่อย มองทางนี้ทางนี้ โอ้โห งอนแล้ว งอนแล้ว ตายแล้วงอนแล้วนินนินงอน เดี๋ยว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 คืนนี้จะนอนกับใคร คืนนี้จะนอนกับใครฮะ จะนอนกับน้ำฝน หรือจะนอนกับยาย ฮะ นินนิน จะนอนกับใครนินนิน นินนินจะนอนกับใคร โอ้โห น่ารัก น่ารักนะ น่ารักนะนินนิน อย่างอน อย่างอนเลยนินนินอย่างอนเลย โอ้โห งอนอีก งอนอีก เป็นไงวันนี้ไปเที่ยววันนี้ไปเที่ยวเป็นไง ไปเที่ยวนาเป็นไง โอ้ ไม่ต้องนอน ไม่ต้องนอนกับน้ำฝนเด้อไม่ต้องนอนกับน้ำฝนเด้อ มานอนกับตากับยายเด้อ มานอนกับตากับยายเด้อ มีพัดลมให้ มีมุ้งให้นะ มีมุ้งให้นะ นะ เดี๋ยวก็มีแพมเพิร์ส นะแพมเพิร์สให้นิน โอ้โห หลบตรงนั้นหลบตรงนี้อีก หลบไปไหนน่ะ หลบไปไหนนี่ฮะจะหลบไปไหน ดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อย ดูหน้าหน่อยนินนิน แหม ไม่ยอมให้ดูหน้าเลย ทำไงดีวะ ทำไงดีวะ หิวข้าวเปล่า หิวข้าวเปล่านินนิน หิวข้าวเปล่า ไปเลยนะไปเลยนะไปเลยนะถ้าหากไม่สนใจไปเลยนะ ไปเลยนะไปเลยนะนินๆไปเลยนะไปเลยนะนินๆนะนินๆนะโอ้โห ไม่ชอบกวนอีก โอ้ย เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนอะ จะหนีไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีหนีพ้นเปล่าหนีพ้นเปล่า โอ้โห เดี๋ยวเอาขวดนี้ออก เห็นหน้าน้อย ขี้งอน ขี้งอนจังเลยขี้งอนจังเลย ไม่ยอมมองหน้าเลย แหม คิดถึงใครคิดถึงอะไรคิดถึงเพื่อนเหรอ คิดถึงเพื่อนเหรอ คิดถึงเพื่อนเหรอ ไปไหมไปไหม ไปไหมคิดถึงเพื่อนเหรอเนียน คิดถึงเพื่อนเหรอ ไปนอนกับตาไป ไป นอนกับตาเนาะไปนอนที่ห้องดีกว่า นอนที่ห้องไป นอนที่ห้อง ไม่กระดุกกระดิกเลยไม่กระดุกกระดิกเลยเหมือนหูไม่ได้ยินอะไรเลยเดี๋ยวตัดทิ้งนะ ตัดทิ้งนะ ตัดหูทิ้งให้ นี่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  มองหน้าหน่อยมองหน้าหน่อยมองหน้าหน่อยเอ้ยมองหน้าหน่อยสิ ฮะ หนูเป็นอะไรหนูเป็นอะไรฮะหนูเป็นอะไร หนูเป็นอะไร หนูเครียดเหรอเมื่อกี้น่ะเครียดเหรอหนูเครียดเหรอเมื่อกี้ เครียดเปล่าเครียดเปล่า นอนเกือบทั้งวันแล้ว นอนเกือบทั้งวันแล้ว เครียดเปล่า แก้ไขแก้ตาเหรอ แก้ตาเหรอ ระหว่างตากับยายจะอยู่กับใคร จะอยู่กับใคร จะไปนอนกับใคร นอนกับตาสบายนะมีพัดลมให้ มีมุ้งให้นะ มีมุ้งให้นะ โอ้โหง่วงนอนโอ้ย ง่วงนอนนี่นอนเลยอ่ะนอนอ่ะนอนเลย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  นอนเลย <coughs> นอนเลย นินนิน นินนิน จำชื่อได้หรือเปล่าจำชื่อตัวเองได้หรือเปล่าเนี่ยนินนิน แหมจำไม่ได้เดี๋ยวให้ปลาส้มกัดนะเนี่ย ไอ้ปลาส้มเนี่ยเจ้าเล่ห์เนี่ย ไม่ต้องนะไม่ต้องนะ ไม่ต้องมาหานินนินนะ กลัวเหรอ กลัวเสียงกลัวเสียงกลัวเสียงตาเอาเสียงเพื่อนหนูมาลงเหรอ เขากัดกันเขากัดกัน เนาะเขากัดกัน ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ลืมตาดูหน่อยลืมตาดูหน่อยโอ้โห โอ้โห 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 นอนเหรอนอนเหรอนินนิน นี่ โอ้โหน่าสงสารจังเลยน่าสงสารจังเลย ใครก็มารักหนู ใครๆก็มารักหนูเหรอ งอนแล้วทีนี้งอนแล้วนะครับ แม่ยาย ให้ข้าวกับปลาทูยังไม่กินเลย วันนี้ไม่กินข้าวเหรอ อดข้าวเหรอ อดข้าวเหรอ เดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็หิว เดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็หิว เดี๋ยวก็หิวนะ ดูหน้าก่อนดูหน้าก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวถ่ายคลิปก่อนแป๊บเดียวดูหน้าก่อน โอ้โหตาเป๋วเลยตาเป๋วเลย นะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ